สวัสดีค่ะ นีน่าเองนะคะ นีน่าจาก NinaBeautyWorld ค่ะ วันนี้นีน่าพาแม่ๆทุกคนนะคะ ตามนีน่ามาที่อีเวนต์นี้นะคะของดานอนค่ะ เด็กไทยฉลาดต้องไม่ขาดธาตุเหล็กนะคะ สำหรับตัวนีน่าเองต้องบอกว่าอินเรื่องนี้มากๆ เพราะว่าเคยมีประสบการณ์ส่วนตัวโดยตรง พี่นอนของเราค่ะ เคยไปตรวจนะคะ แล้วก็พบว่าเป็นสภาวะโลหิตจาง จากการขาดธาตุเหล็ก ก็รู้สึกว่าอยากมาบอกต่อแม่ๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ต้องเท้าความไปว่าตอนนั้นนะพี่นอนน่ะอายุขวบนิดๆค่ะ แล้วก็ไปรับวัคซีนตามสเกจ u ปกติ แต่ตัวนีน่าเองกังวลนิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนั้นน่ะเบรนนอนเขากินอาหารน้อยลงเลือกอาหารมากขึ้น ส่วนตัวตอนแรกคิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงวัยที่เขาแบบต้องเลือกอาหารอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ไปปรึกษาคุณหมอ คุณหมอก็เลยบอกว่าคุณแม่ค่ะ ถ้าอยากสบายใจ ก็ลองตรวจเลือดดูได้นี่นะก็เลยลองตรวจเลือดจำได้ว่าการตรวจเลือดเนี่ยก็แบบเบรนนอนก็คือทรมานอ่ะนีน่าเห็นลูกทรมานเขาร้องไห้ต้องบีบเลือดออกมาอย่างเงี้ยแล้วปริมาณพอสมควรเลยถึงจะตรวจได้ใช่ปะก็รู้สึกแบบสงสารลูก แต่ผลปรากฏออกมานะคะ ก็เป็นผลที่ว่าเบรนนอนเนี่ยมีสภาวะโลหิตจางจริง ๆ ซึ่งคุณหมอก็วิเคราะห์ว่าน่าจะมาจากการขาดธาตุเหล็กเนี่ยแหละค่ะสำหรับนีน่าก็คือตกใจมาก แต่ว่าก็โชคดี โชคร้ายในโชคดีเพราะคุณหมอเนี่ยก็ให้เสริมธาตุเหล็กไปเลยในทันทีอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็กินไปยาวๆ 1 ปีเต็ม แล้วเบรนนอนก็โชคดีว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไรใด ๆ ในเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบน่ากังวล แล้วก็รู้สึกว่าต้องมาบอกต่อแม่ๆทุกคน เพราะว่าถึงแม้ว่ามันไม่ได้โชว์อาการ แต่จริง ๆ แล้วอ่ะมันมีความอันตราย แล้วก็มีผลกระทบต่อพัฒนาการทางสมองของเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามางานนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีทั้งคุณหมอ มีทั้งนักโภชนาการที่จะมาให้ความรู้ว่าความสำคัญของธาตุเหล็กในเด็กเนี่ยมีอะไรบ้าง รวมถึงตัวนีน่าเองนะคะ จะได้ร่วมพูดคุยบนเวทีกับคุณแม่สุดสวยนะคะ อย่างคุณแพทริเชียกูสนะคะ เราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องโภชนาการ การเตรียมอาหารยังไง เพื่อให้ลูกของเราเนี่ยไม่ขาดธาตุเหล็กนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะข้างในว่าในอีเวนต์นี้มีอะไรบ้างค่ะ อ่านข้อมูลมาให้ทุกคนนะคะแล้วขอสรุปรวมคร่าวๆนะคะ เขาบอกว่าจริงๆเด็กที่ขาดธาตุเหล็กนะคะ มีผลกระทบต่อสุขภาพมากกว่าที่เราคิดนะคะ เรื่องแรกคือพัฒนาการทางสมองค่ะ เขาบอกว่ามีผลกระทบต่อความจำด้วยนะคะ แล้วก็สติปัญญาด้วยนะคะ แล้วมีความเสี่ยงต่อการที่ IQ เนี่ยจะต่ำกว่าเด็กปกติถึง 13% นะคะ เรื่องที่ 2 ก็คือพัฒนาการทางด้านร่างกายค่ะ การเคลื่อนไหวต่างๆ หรือว่าภูมิต้านทานต่างๆนะคะ ก็สามารถลดลงได้ค่ะ แล้วเขาบอกว่า 3 ใน 4 นี่บอกเลย 3 ใน 4 ของเด็กไทยนะคะ มีอาการขาดธาตุเหล็กค่ะ ซึ่งสาเหตุหลักๆนะคะ ก็มาจากการที่ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอนะคะ จากอาหารที่เราทานเข้าไปนั่นแหละค่ะ และกว่า 90% ของเด็กเหล่านั้นนะคะ ไม่โชว์อาการใด ๆนะคะ เหมือนพี่นอนเดะเลยนะคะ ดังนั้นนีน่าถือว่ามันเป็นภัยเงียบมากๆอ่ะคือแม่ๆทุกคนก็ต้องคอยระวังแล้วก็คัดกรองดีๆค่ะ
เราบำรุงหนักมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโฟลิกหรือว่าพวกผักใบเขียวคือแน่นเลยค่ะ
โชคดีเพราะว่าตรวจเจอเร็ว แล้วคุณหมอก็ให้ธาตุเหล็กเสริมเลย
มีความสำคัญจริงๆที่เราจะต้องมุ่งหมายให้มีการคัดกรองเบื้องต้นของภาวะโลหิตจางเนี่ยในเด็กทุกคนนะครับ
เมื่อกี้เพิ่งลงมาจากเวทีนะคะ จะบอกว่าได้รับความรู้เพิ่มเติมอีกแล้วค่ะ เขาบอกว่าโภชนาการเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะ ควรให้ลูกของเราเนี่ยทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ มีปริมาณธาตุเหล็กอย่างเพียงพอค่ะ อย่างเช่น อาหารจำพวกสัตว์เนื้อแดงต่างๆ ตับ ไข่นะคะ ผักหลากสีโดยเฉพาะผักใบเขียวนะคะ แล้วก็สามารถเสริมได้ค่ะ ด้วยการดื่มนมที่มีธาตุเหล็ก ก็สามารถช่วยลดความเสี่ยงได้ค่ะ และอีกหนึ่งความสำคัญที่น่าเพิ่งได้รับความรู้ใหม่มาเลย เขาบอกว่าเราควรให้ลูกรับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กควบคู่กับวิตามินซีค่ะ เพราะจะช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะนีน่าก็อยากชวนให้แม่ ๆ ทุกคนนะคะ พาลูกมาตรวจคัดกรองความเสี่ยงภาวะเป็นโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กกันนะคะ เพราะอย่างที่บอกนะว่าเป็นภัยเงียบมาก ๆ เลยค่ะ แต่ถ้าครอบครัวไหนนะคะ ไม่สะดวกไปตรวจเองนะ ตอนนี้ค่ะทางดานอนดีมาก ๆ นะคะ เขามีแบบประเมินความเสี่ยงออนไลน์นะคะ ให้เราสามารถคลิกเข้าไปตรวจกันได้นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เข้าไปได้เลยนะคะ พอทำแบบประเมินเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าลูกของเราเนี่ยมีความเสี่ยงมากหรือน้อยขนาดไหน ซึ่งสมมุติถ้ามีความเสี่ยงนะคะ ก็แนะนำว่าไปปรึกษาคุณหมอนะคะ จะดีที่สุดค่ะ สุดท้ายนี้นะคะนีน่าอยากฝากแม่ ๆ ทุกคนนะคะว่าอยากให้ความสำคัญต่อแบบภาวะ IDA หรือว่าภาวะการขาดธาตุเหล็กในเด็กมาก ๆ นะคะ เพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นภัยเงียบจริงๆอ่ะมันไม่แสดงอาการเลย แต่ผลกระทบยิ่งใหญ่มาก สามารถกระทบพัฒนาการทางสมองทางร่างกายได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ดังนั้นก็อยากให้ความสำคัญนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปทำแบบประเมินกันเยอะ ๆนะคะ จะดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย